นี่เขาว่าอยู่
สบายดีสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคน สบายดียามบ่ายๆพี่น้อง
สิบ่พากันนั่นลอยน้ำมาบ่
สวัสดีจ้า
โทรศัพท์เออละ
วันนี้แต่งตัวเป็นนักท่องเที่ยววันหนึ่ง ไปเที่ยวประเทศไทยพี่น้องอืม
เฮ้ยคือ
ประเทศไทยหรือประเทศลาววะมันต่อกันนะฮะนะ
บ้านโลกก็ยังท่านเราเคยเหยียบ
เออเต้ก็บ่เคยเต้ไปเบิ่งเต้ไปเบิ่งหินอิหยังก็เขาว่าน่ะเอออี
อีนี้กันแหล้ว ว่าดอก หินปูวัด
นี่อันนี้เบย
ก็มีแหล้ว
ไปกันจะคนนี่นะ
พอมันสิฟูนะฟองอากาศมันเก่าเด้อนายดีใจของมาก
สองสี่หกเจ็ด
สองสี่หกเจ็ดคนพี่น้อง
แปดถึงเฮา
แปดนะได้แยกล่างตี ป้าหนาทีสิไปแต่เช้ากว่านี้สิได้ม่วน นี่ค่ำแล้วยังบ่ฮอดซะอยู่ ตอนนี้บ่ายสามพี่น้อง
ป้านาวามาเว้นเออป้านาวามาคำบานเพลงกระเดดจังฮ้อนฮ้อน
บ่ายสามแล้วค่ะเผื่อไปฮอดพอดีบ่ายสี่พอดี
ไปไปนะนี่ใช้คนขับเรือ
ใส่เหือน่ะ
และเราเรื่องบทได้ลงมา
อ้าว สุปโตคือหาวแต่เฮ้ยเจ้าของเหือบ่ทันลงเพราะว่าไปตากแดดเลย
เอ๊ะละหิมันมาก
เป็นครั้งแรกได้สิได้ไปนี่ เห็นว่าอยู่บ้านก็บ่ได้ไปเด้อนี่ เออ
โอ้ย่านดำเลย
มันมันมีปีหนึ่งที่เขาบอกว่าเที่ยวแก่งคันสูงน่ะดัง ดังอยู่แต่มาเงียบ มาเงียบแล้วก็บ่ได้ไปบัดนี้ มาดังอีกแล้วปีนี้
เงียบเท่าไหร่
สิได้ไป ปีนี้มันดัง
อยู่ใกล้เขาไปประจำ
บ่ได้ทำ ช่วง ก่อนโคอันก่อนโควิดนะเขาปิด
ยังกับปิดช่วงโควิดนี่แหละ ดับ
มันมีปีหนึ่งนะดังน่ะนะ
หายไปเลย โควิดนี่แหละมาเห็นเป็นจัง ปิดหายไปเลย
เนาะพวกคุณยังพวกคุณยัง
พวกคุณ
พวกคุณยังปิวเลยโควิดเหตุนั้น
โคคุณทองนะ
เออฮั่น
เป็นอะไร
ฮั่นสิเป็นนครเหรอเจ๊กเลยไม่เสก
เขาเคยไปอยู่ด้วยหันที่เปิดนคร
ไปได้ข่าวสี่แพง
มันบ่ตัญญาเศร้าดิ
เขาอยากได้ข่าวสี่แพง
มันก็เลยบ่ต่อ
อาบ้านแม่น่ะนะมาพี่นะ
เออไป
ปีนี้ฮะก็สิได้มานี่ได้นี่กลางเว้นนี่ อยู่บ้านเบิดปีได้ค่ะบ่ได้ลงมาคลองฮะก็สิมา
เที่ยวกัน
เออเฮ้ย
เต็งเข้าตู้เต็งขึ้นพุ่นแล้วผม
ตะกี้ว่าสิไปสงกรานต์
ส่วนกันปึบปับพี่น้องเอ้ย
มามาทางงานไอ้คนเขากับไพ่น้อยมากับไพ่น้อยว่าไปเบิ่งก่อนเด้อจัน
ส่วน ส่วนกันตอนอันเที่ยง
เอออยากเอาตู้เอ็ม
ตอนบ่ายโมงกับปึบปับมาเลย
สามเขาละบ่าวไป เราไปง่ายไอ้ตู้ เอ็ม สาม ตัวน่ะ
ไปเซิร์ฟเซิร์ฟเบิ่งก่อนขั้นม่วนก็สิไปอีก
เออขั้นมวนพาทีมงานไปหลายๆคนบ่
ขั้นม่วนจะสิไปทีมงานก็ดีดีออโต้บัดนี้
มวนกัน
ลงเลยไหม
ไปดิมันไข่แน่อยู่แล้ว
เบิ้ลโทษ
เอาใจฮอดเท่านั้น
โอ้เลิกเด้อ
ตอนนั้นไปที่จม
เลิกไม่ใช่ผู้ใส่สุดแดงนี่พ่อย่างไปเยอะ <laughs>
ปัจจุบันอันนี้ยังก็คือหนังว่ะ
เจ้า
โอ้ย ตัวแรก
เป็นเฮือนแล้วเป็นที่เรียบร้อย
เอาอีหยังสารนะ เอานะ
หินเขาเจ้าอันไม้ไว้แต่ข้าวอันน่ะข้าวพลัง
โบราณ
เขาไม้ไว้มันเป็นน้ำเลิก
ว่านำเลิกยังมีหินอยู่
เขาไม้ไว้แบบว่ามันเป็นร่องเลยไม้ร่องน้ำ
เขาลองครับ ลองนะ
ตะกี้มันเป็นกำปั่นเด้มีกำปั่นเที่ยว เขาก็ปักไว้ปักไว้ให้ไปร่องนั่นร่องนั่น เอ้า ข่อยสิซุ่มมาเบิ่งก็เที่ยวแต่ดับเถอะนะ อ๋อซุ่มบ่ได้ ว้าว ดอนทางหน้านี่จะเป็นดอนโสนด ใหญ่ที่สุด
เอามีเพื่อนได้นี่เนาะ
ฮะ
มีเพื่อนไปอยู่
แล้วก็แม่มีเฮือนมีนามียังมีหมู่บ้านบ้านดอนโสนด
นี่นะมีเพื่อนเขาห้างมีมีวัดมี
เขา เขา เขาเห็ดหน้าเขาเห็ดหน้าแซงเด้
แสดงว่าใหญ่เลยเนาะ
นี่ มาแซง
แต่ว่าเขาบ่ได้เฮ็ดมานี่บ่แม่นสิบกว่าปีแล้วบ่ตะกี้น่ะเฮ็ดนาแซง
แสดงว่าดอนใหญ่เนาะ
มันบ่มีอ่ะเด้
ดอน ดอนใหญ่ที่สุด อยู่ในประเทศลาวแม่นบ่
มันบ่มีอ่ะ มันบ่มีเครื่องดูดน้ำเด้
อ่า
เครื่องดูดน้ำมันเสียแหละ ตายเลยเครื่องดูดน้ำ ตะกี้เขาก็ยังเห็น
ซา ซาที่ฮู้ว่าดอกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศลาว <laughs>
กล้วยนะ
แรงกราบร้ายขนาดไหนอะคน
เอ้ามีกล้วยนะมี
ระวังลูก
มีควายมีงัวแล้วเฮ้ย อันนี้เป็นควายของชาวบ้านดอนสโนด ก็มีเบิดนั่นแหละแมวก็ยังว่าหมู่บ้านหนึ่งแต่ว่าอยู่ในเกาะในดอน
บ้านงัวก็มีกล้วยก็มีเบิด
ผู้สาวเสื้อแดงนี่บ่ฮู้พี่น้อง
หมูหมากาไก่มีครบแล้ว
บ่บ่ได้ฮู้นะคิดว่าป่าได้แบบว่ามันเป็นดอนละป่า
บ่ อันที่เขาเอิ้นบ้านดอนสโนดนะบ่ฮู้ติ
ไม่เคยได้ยินแต่บ่ฮู้
โอ้
มีเบิดมีเบิดทุกอย่าง
มี มันมีค่ายทหารบ่อยู่นี่
อ่า
ตั้งค่ายทหารใส่ได้นี่มันมีหมู่บ้านนะเป็นไร่นาเขาก็เห็นหน้ากัน
คือก็คือบ้านนี่แหละเป็นหมู่บ้าน
แสดงว่ามันเป็นดอนใหญ่เนาะ
เขาเห็นไร่เห็นหน้าก็ชอบเจ้าข่อยแล้วเขา
คืออยู่เมืองไทยก็คือเกาะนั่นเกาะนี่นะเนาะ
แม่น
เกาะอยู่กลางทะเลนะเด้ คือสุเอื้อยไปเกาะกูดนะเด้ก็คือกันนั่นแหละเกาะอยู่กลางทะเลมีมีครบถ้วน แต่ว่าเกาะบ้านเฮานี่มีบ่ครบถ้วนปานใดแหละ มีไห่มีนามีงัวมีควาย มีห้าน
เอางง
ห้านห้านสะดวกซื้อน้อยนึงแต่ว่าโรงหมออิหยังบ่มีดอก
แต่มันก็ใกล้เนาะใกล้
แล้วก็มีมีเป็นชุดศาลาก็มี
อันนี้เป็นอันนี้ อันนี้เป็นทางอำเภอสนุมานพี่น้อง
มีชุดศาลามีแบบ ไม่
มีวัดบ่เฮ้ย
ฮะ
มีวัดนะบ่
วัดก็มี
มีมีมีวัดก็มี วัดเขาใหญ่กว่าวัดบรรณาการอยู่เลยมั้ง
ไปวัดว่าไง
เอามีควายอีกแหละข้างนี่ แปลว่าบันดอนเลี้ยงควายหลายได้นี่
น้ำมันก็ขึ้นแต่ฮอดนี่เนาะ
อันนี้ยังหน่อยเอามาตอนนั้นน่ะ แม่เป็นหมู่อยู่ผู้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 
เออ
แล้วบอกว่าควายอยู่ข้างหน้าเลย
นี่ยามยามเดือนสิบเอ็ดออกออกพรรษาน่ะยามส่งเฮือน่ะ เขาเจ้ามาเล่นอยู่หัวดอนนี่น่ะ มีเหล่าขาวเหล่าโทขายโอ้ยคัก เคยมากินนั่นเคยมาซิมเหล่าโทเธอหนึ่งตั้งแต่เกิด แล้วก็บ่เห็นเขาจัดเลยแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาหย่าเลยสิ
เขาอยากจัดเลยนี่
เออเขาหย่าจัดแล้ว
ตะกี้นี่ พี่น้องทั้งประเทศไทยนี่ค่ะมากินเหล่าโทอยู่นี้ นี่อยู่โฮมซ้ำซานี่
รู้แล้วก็อย่าจัดแล้ว
คูมือนี่เขาบ่จัดแล้วสิบกว่าปีแล้วเขาอย่าจัด
ไอ้เกี้ยวงกไว้เขาเป็นตัวพี่พี่
กี่เต็มเบิดแถวนี่คนนะ
งวกควายเขานะมีตัวพี่พี่ใครงวกควายชาวบ้านเขาอีก
เพราะมันอยู่แคมหยาเนาะ
เนาะ
อืม
น้ำไปกิน
เออไม่งวกควายเขานะพี่ของงวกควายบ้านเขาอีก มีหยามีน้ำกินมันสมบูรณ์เนาะ
อืม
พอพวกเราเขาเดินจะไงวะ อ้ามากามดกขนาด
งวกควายเขามีตัวพี่พี่ งวกควายชาวบ้านเขามีตัวจ่อย มันสมบูรณ์เนาะอยู่นี่เนาะมีหยามีน้ำกินมี
อันน่ะเออควายลายอะไรน่ะน่ะน่ะ เออหล่อส้มตำตะผัง ตะผังดอนพี่น้องเอ้ย โอ้แหลนลงมาซักกวนๆมันสั่น
อ้วนขนาดนั้น
อ่าอ้วนงามเลย
กินแหน่แซ่บไปกินแหน่
แล้วยังว่ามันอ้วนกูงวกควายบ้านเขาตั้งเยอะ
กินแหน่อยู่ในน้ำแม่
งวกควายบ้านเขามีตัวจ่อย
เออ
มันอยู่กลางดอน
เจ้าเจ้า
ถ้าเป็นตาอยู่แล้ว
เบิ่งคลิปยาวๆรัวๆเลยพี่น้องเอ้ย โดนๆสิได้มาเที่ยวเทื่อหนึ่ง สี่ห้าปีมาเทื่อ อันมาถาบ้านกันสูงนี่ก็สิบสิบปีสิบสิบสองสิบสามปีเลย หากะสิได้มาอีกนี่ แต่ว่าเป็นแก่งกันสูงนี่ยังบ่เคยไปเที่ยวจักเทื่อเนาะ แต่ว่าเพิ่นเปิดมาก็หลายปีแล้วได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่า สาวแพงบ่เคยได้ไป มันมีช่วงหนึ่งที่ได้ยินว่าแก่งกันสูงกันสูงกำลังดังบัดแล้วบัดมาเงียบ นี่ฮะก็มาปีนี้อีก
มันจะมีรถทับอยู่
มาปีนี้ว่าแก่งคันสูงเริ่มดังอีกเลย เห็นเขาถ่ายลงตามเพจตามไลน์โอ้ไปตาเที่ยวก็เลยสิพากันไปเบิ่งบัดนี้ ค่าเฮือก็เพิ่นเอาคนละร้อยบาทพี่น้องเอ้ยค่าเฮือ คนละร้อยนี่ไปส่งบ่หรือว่าไปหับไปส่งก็ยังบ่ฮู้ ไปหับก็ร้อยมาก็ร้อยบ่หรือแนวใด ฮู้แต่ว่านั่งไปนี่ร้อยเนาะ เพิ่นสิถาเอาบ่หรือว่าแนวใด เด้ป่ากล้วยเขาเห็นบ่
น้ำบ้านได้ แม่แม่บอย โอ้ยจะไหนไป น้ำบ้านผัก
หาปลา จะมองเลยเนาะ
อืม อันนี้เฮือหาปลา ใส่เบ็ด เบ็ดตลาด ใส่มองหรือว่า แก่อ้วน ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องแนมเห็นแล้วพัง พังบ้านขั้นสูง
ฝั่งน้ำ
นั่นละพังบ้านขั้นสูง เขาเจ้าสิปลูกกล้วยหลายเนาะเพราะว่าขายใบมัน ขายใบมันแหน่หมากก็ขาย พี่ก็ขาย ผักกลุ่มก็หลายอยู่เด้ผักกลุ่มก็
การส่งเลยนะ
อ่า หางมันน่ะไปสุดอยู่พุ่นผู้ใด
อ๋อนั่นแหน่
บ้านโคกสารผู้ใด
แหน่นะ
ยินบ่แมว หางมันนี่บ้านโคกสาร หางดอนไปสุดอยู่ตรงบ้านโคกสาร แหน่
พอผันแล้วแน่ผม
เสือก
เฮ็ดบ่มีในกล่องอันนั้นนะ
ทางดาว
แน่เหือเขาแน่เหือเขาเสือกแล้ว
เขาถ่ายบอกจะยุมัน
มอง
เฮ้ยเด้มีดลุงไอ้ตีนมึง
เออคันมีแนวเกี่ยวเราไปบ่ได้เนาะ
ดับตัว
มันบ่ปัด
นี่เด้
ตัดเนี่ยเปิ้น
มา
โอ้โอ้ใบก็มาส่งข่อยเถอะเนาะ
มองหาเนี่ยมาถูกเลยดิ โอ้ย
คอยคอยเบา
งัวควายเขาแล้วมีตัวพี่ๆเนาะ
โสแท้ โอ้ยมันกินนั่นอีดีเนาะ
มันสมบูรณ์เด้
เออ โอ้
ๆพี่เอามาผ่าพี่นะบ่าวจังป่าเนาะอ่ะ
ตัว
หูดแตกเลย
ฮะ
หูดแตกเลยวะ
ยังแตก
หูดมัน
มันคือสิแตกไว้แท้คือว่าเกี่ยวหน่อยเดียวดุดๆ
นี่ เดี๋ยวจนหยุด
มันอันนั้น
มันหนักเด้
เจ้าคือโบมอดแต่มันเข่าทำอิฐ
ว่าพอ
โอ้เพิ่นแล่นใกล้โพด
ว่ามันสิหลุด
โอ้ย หนักเฮือกันยัง
มันตื้นได้ทางนอก
บ่อนตื้นกับพอดบอกกันนั้นไม่ใช่คือว่าอยู่ใต้
ตื้นนั่นแหละ
ต้องดูกับ ลองดู
โซ่เสียเนาะ
แท้กนาสิทีสิมอดหูจักว่าเฮือมันเกี่ยว <laughs> บ่บ่มอด
น้ำเพียวๆบ้านน่ะสิตื่นดิ
น้ำนิ่ง
เนาะ
ตื้น
น้ำนิ่งน่ากลัวนะเนี่ย ตื่นซะได้บักเลิกถ่วมหัวยันมืออยู่
มันเป็นแก่นะมันหมองก็
โอ้ย บ่เลิกนะ
บ่เลิกบ่เลิกดอก
อืมบ่เลิกดอก
เลิกแหน่ผู้อ่ามอยู่เนาะ
แหน่ผู้น้องอยู่บ่เลิก
แหนมอยู่ได้
ใช่ตัวใดมันแตกนะล่ะบ่ะ
เด้ นะแหนผู้ขึ้นมันก็บ่เลิกบ่ได้
เออนี่นะ
มันบ่ได้เป็นหยังบ่เอาบัดนี้
มันจะเป็นหยัง
แหนมอยู่พื้นดินเลยมันพูด
เอานี่ออกไปแล้ว
ปลาตัวเศร้าแหนมากินไหม
ค่อยค่อยหาระยะมีดถึงมือจ้ะ
จำปาเนาะ ครับ จำปาบ่
คักคือกันแหละ
กับพักหยังพักคิวๆนะ
เอานะ
หมุนหมุนหมุน
เออ
มั่วมากกินที่ยังบ่
แตกสำนี้มันใช้ได้อยู่บ่
แต่คนก็ยังมักกินเนาะ กินจำปาคักคือหยังนี่
เอาเลยนะ
แหน่กับพักหยังพักหมิ้น
อันทำบีน่ะขายเลยแต่มันเป็นยังไงก็เป็นอันบุญนี่นะ
พ่อเลย
เดี๋ยวจะกินกินก็ไปเศร้าไม่แห้งง่า
ไผย่าย่ากินหยังก็
แต่มันไข่นะโอเคมันบ่ได้กินท็อป
เศร้ากินหยัง อี
อันนี้บ่
ผู้แหน่
งานโอ้งามแท้
แหน่กินกระป่น
กินได้ได้กินกับจำปาเนาะคักแท้
กระป่นกับแกงหน่อไม้
โอ้ยก้อยปลาเนาะ
เออก้อยปลาแกงหน่อไม้
เอื้อยนะธรรมดาบ่ค่อยแซ่บปานใด
โอ้เฮ้ยไปกินในเบิ่งนี่ เฮ้ยกินในเบิ่ง
ล่างอีกนะกว่า
กินร้อยมันหูน่ะ
<laughs> มันพูอยู่ว่า <laughs> โอเคนะพี่น้องมานี่ก็สิขอปิดคลิปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ สวัสดีเราชมคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวเอาของอย่างดัง